เงินผมไปอยู่ที่โรงพยาบาลและวันนี้ผมได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลผมก็ไปรับเงินจากโรงพยาบาลกลับมา เท่าไหร่
6 ล้าน
6 ล้าน ผมว่า6 ล้านไปไหน ผมก็เอากลับไปให้ผบ.ตร.เด่นผมบอกผบ.ครับ มีคนเอามาเงินมาให้ผมผมไปบริจาคแล้วเขาไม่รับมาคืนผมก็เอามาให้ตำรวจและผมก็บอกด้วยว่าใครเอามาให้ผมส่วนคนนั้นไปเอาเงินมาจากใครผมไม่ทราบก็ต้องไปสอบสวนกันเอง แต่ประเด็นก็คือผมถามว่าทนายตั้ม คุณหิวแสงขนาดนั้นเลยเมื่อวานผมเช็คแล้วมีคนไปร้องเรียนคุณเรื่องถูกโกง20 กว่าคนคุณปล่อยให้เขารอคุณมาทำกราฟิกรูปผมอยู่ผมถามจริงๆเถอะ คุณได้เท่าไหร่งานนี้ เหมือนนายสันทนะ พอผมพูดเรื่องจีนเทาสันทนะโผล่มาทันที ผมพูดเรื่องนี้ ไอ้ซัว ก็มีตัวแทนของไอ้ซัวออกมาซัดผมทันที ไอ้เปา มันคือคนเนรคุณซึ่งไปอยู่กับไอ้ซัว ทั้งหมู่หลายทั้งมวลก็คือคนกลุ่มเดียวกันที่จะต่อสู้กับผมโดยมีไอ้ตั้มเป็นตัวแทน ง่ายๆเลยครับในเรื่องนี้ผมมาลองตรองดูแล้วผมคิดไปคิดมาอ๋อ ผมรู้แล้วว่าไอ้ตั้มมันทำไมจะซัดกับผมคิดว่าผมเนี่ยมันรุ่นเฮฟวีเวท มันรุ่นไลท์เวทเด็กๆผมนั้นน่ะเป็นมหาโจร ผมยอมรับโดยสดุดดีผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นฮีโร่ไอ้สังคมไทยเนี่ย ฮีโร่มันตายหมดแล้ว มันตายไปหมดแล้วมันไม่เหลือแล้ว ในสังคมนี้มันเหลือแต่โจรอย่างผมนี่แหละครับที่จะใช้ปราบโจรด้วยกัน ผมบอกไว้เลย มันไม่มีฮีโร่ในสังคมไทยอีกแล้ว ใช่ไหมสังฮีโร่แบบนายสนธิใช่ไหมฮีโร่แบบนายสุเทพ ผมไม่ต้องการเป็นฮีโร่แบบนั้นหรอกครับ แต่ผมนั้นเป็นคนสีเทา และคนสีเทาอย่างผมเท่านั้นนะที่ผมจะจัดการเรื่องเทาๆได้ แหล่งข้อมูลเรื่องราวต่างๆ ผมก็เอามาจากคนสีเทาตำรวจสีเทาอัยการสีเทา แหล่งข่าวสีเทาทุกอย่างผมไม่ได้นั่งโต๊ะแล้วไปนั่งอ่านข่าวหรือ ให้คนโทรศัพท์มาบอกผมแต่ข้อมูลผมทุกอย่างที่นำเสนอให้สังคมนั้น ล้วนเป็นข้อมูลที่มาจากสีเทาๆ